ค่ะสวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกท่าน ก็คลิปนี้ก็ยังอยู่ที่เกาะช้างนะคะ หลังจากที่พวกเราพักที่ สยามบีชรีสอร์ทนะคะได้สามคืน พวกเราก็ย้ายมาที่ VAYNA Boutique นะคะ ก็ห่างกัน พอสมควรนะคะ โรงแรมนี้จะอยู่ที่หาดคลองพร้าวนะคะ ก็เป็น หาดที่สวยงามอีกหาดหนึ่งนะคะ หาดนี้ก็จะมีหลากหลายโรงแรมนะคะที่ยื่นออกมาตรงทะเล ก็สามารถเชื่อมต่อกันนะคะ ก็ใช้ หาด ด้วยกันสามารถเดิน ทั่วถึงกันว่างั้นเถอะ ค่ะ ก็ชมเพลินๆก่อนนะคะ หาดนี้ก็สวยงามนะคะ หาดทรายสีขาวนะคะ จะมีหลากหลาย โรงแรมนะคะที่นี่ พวกเราก็ เป็น อีกโรงแรมหนึ่งที่ได้จองเป็น คืนที่สี่นะคะ คืนที่สี่เราพักที่นี่สามคืนค่ะ ช่วงกลางวันก็ น้ำก็จะไม่ค่อยเยอะนะคะ ตอนนี้ ตะวันก็เริ่มตกนะคะ ก็ตอนนี้เรามาชมตะวัน ตกดินด้วยกันนะคะ ตะวันตกทะเลไม่ใช่ตกดิน <laughs> ที่นี่ตะวันตกทะเลจะสวยมากนะคะ วิวสวยมากจริงๆ น้ำก็กำลังจะขึ้นนะคะ แล้ว ทุกโรงแรมก็จะมี ร้านอาหารนะคะมาตั้ง ที่ชายหาดในช่วงเย็นๆนะคะ ก็เป็นเวลา ดินเนอร์นะคะ Sunset ที่นี่จะสวยงาม มากๆค่ะ หาดคลองพร้าวก็เป็นอีกหาดหนึ่งนะคะที่สวยงามมากนะคะ เผื่อเพื่อนๆทุกท่านอยากมาเที่ยวนะคะ ก็สามารถจองโรงแรมที่เขตหาดคลองพร้าวได้ค่ะ ที่นี่ก็ จะมีทั้งดินเนอร์ในช่วงเย็นด้วยนะคะ เราก็สามารถเลือก หลากหลายนะคะ เราจะเลือกนั่งทานที่ไหนก็ได้ที่เราถูกใจนะคะ ไม่จำกัดค่ะ บรรยากาศที่นี่จะโรแมนติกมากอีกเช่นกันนะคะ หาด คลองพร้าวชมพระอาทิตย์ กำลังลับฟ้าแล้วก็ ช่วงเย็นเราก็สั่งอาหารทะเลนะคะมาทานกันค่ะ ที่นี่อาหารทะเลจะสดมากนะคะ ก็ชมบรรยากาศไปด้วย นั่งชมวิวทะเลไปด้วยทานอาหารไปด้วยรู้สึก มันโรแมนติกจริงๆค่ะ ทุกๆร้านนะคะก็จะตกแต่ง ไปด้วยแสงสีนะคะก็ สวยงามในยามค่ำคืนด้วยค่ะ ที่ โรงแรมไวนาบูติกนี่พวกเราจะไม่ค่อยเล่นน้ำทะเลนะคะแต่ว่าจะ เล่นน้ำของโรงแรมซะมากกว่านะคะ ช่วงกลางวันนะคะ แต่นี้ช่วงเย็นๆบางวันพวกเราก็ออกไป เดินช็อปนะคะเพราะที่มันจะมีตลาดนะคะ มีพวกผลไม้พวก เงาะอะไรพวกนี้ค่ะเงาะก็โลประมาณสามสิบบาทนะคะแล้วก็จะมีทุเรียนนะคะราคาก็ถูกมากนะคะแล้วก็มีมังคุดนะคะมังคุสทีนนะคะสี่กิโลร้อยค่ะถูกมากๆค่ะ ค่ะแล้วก็ท้ายนี้นะคะขอขอบคุณเพื่อนๆพี่น้องทุกๆท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมค่ะขอบคุณค่ะ